ลปินมาจีบไหมคะ
อันนั้นก็ต้องมีสิคะ
ศิลปินชวนไปกินไอติมอะไรอย่างนี้ไปไหมไปไหม
ไม่ไปค่ะเพราะว่าจริงๆมีมีค่ะใช่ค่ะอันนี้เลยประโยคนี้เลยค่ะเพราะว่าผู้จัดการชวนด้วยนะคะเพราะว่า
เอาแต่แปลว่ามีจริงมีมีชวนไปกินไอติมจริง
เพราะว่า แต่ว่าแต่ว่าคืออู๋อะพี่พี่อู๋เป็นคนรักงานแล้วก็
เดี๋ยวสิมันไม่ได้ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงกินไอติมบ้างอะไรบ้าง
งานมัน ไม่ไม่ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่ชอบเขาหรือไม่เปิดโอกาสให้กับสิ่งนี้
ไม่ไม่เปิดโอกาสให้กับปัญหา
ไม่ชอบเขาหรือไม่ชอบกินไอติม
<laughs> ไม่เปิดโอกาสให้ปัญหาเพราะเรา
ทำไมถึงคิดว่ามันจะเป็นปัญหาเลยอะเราไม่มีสิทธิ์มีความรักหรอ
เพราะ คือตอนนั้นจริงๆงานมันเซ็กซี่กว่ากว่า
อื
กว่าเพศตรงข้ามนะคะเพราะว่าเราจะได้บทบาทสำคัญทุกทุกงานจะได้เต้นคู่กับศิลปิน
มค่ะ
แบบเป็นเบอร์แบบ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองคือ cross
อืม
นี่พี่พี่อู๋เป็นคนมีสาระมากเลยเนาะไม่ได้พูดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ประชดเลยนะหมายความว่าแบบไม่มีแบบอ่ะขอขออนุญาตใช้คำแบบเหมือนแบบไม่มีความรู้สึกแบบอีกด้านหนึ่งของความแรดบ้างเลยเหรอ
ใช่
<laughs>
มัน
ซึ่งซึ่งแรดไม่ได้แปลว่าต้องแบบ
มัน ใช่ใช่
อะไรนะเข้าใจป่ะทำไมเขาแบบ
พี่ได้พี่
เสร็จงานแล้วฉันก็เอาซี่แช่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือมันออกมาในงานหมดเลยค่ะ คือถ้าไปย้อนดูวิดีโอจริงๆพี่อู๋จะเป็นคนที่แบบกล้องรักอะค่ะแล้วเราก็รู้ด้วยว่ากล้องรัก แล้วมันก็เลยมีการบ้านที่ทำให้กล้องรักอยู่เยอะ จับ
ครับคำว่ากล้องรักแปลว่า
แปลว่า
กล้องจับเราบ่อย
ใช่ค่ะพี่อู๋คิดว่านั่นคือเสน่ห์ของพี่อู๋และพี่อู๋รู้ด้วยว่านั่นคือนั่นคือจุดขายของเราเวลาเราจะได้งาน
อืม
แล้วก็ก็เลยระมัดระวังเรื่องนี้เพราะเรื่องงานมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่อู๋ แล้วมันสนุกอยู่แล้วค่ะ
ตอนนั้นตั้งใจหรือแบบว่าฉันจะต้องไม่ยุ่งกับศิลปิน
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเป็นเหมือนจรรยาบรรณว่าสมภารไม่กินไก่วัดเงี้ยเหรอ
ค่ะ เป็นเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่ก็สอนค่ะเรื่องงานเรื่องอะไรแบบ หนึ่งเด็กผู้หญิงทำตัวแบบวางตัวให้ดีไปไหนโดยเฉพาะทัวร์ต่างจังหวัดเนี้ยเสร็จแล้วขึ้นห้องนะลูกหรือว่าเขาก็จะแบบคือเขาก็จะบอกแล้วเราก็เราก็จะเชื่อพ่อเชื่อแม่นะคะหมายถึงว่า คิดว่าถ้าอยากอยู่ในในในวงการให้ยาวๆเพราะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราไม่ได้มีประสบการณ์พ่อแม่ก็ไม่มีประสบการณ์ทำให้ดีสุดคือทำให้ให้เหมาะสมนั่นความเหมาะสมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเอาแค่งานที่เหลือเราเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรก็อย่าไปอย่าไปให้ให้เวลากับสิ่งนั้น
อืม
แล้วมันก็มันก็จบอะค่ะมันก็รอดมาได้จริงๆ
อ่าถามจริงๆเคยมีแอบ ชอบศิลปินไหม
มีนะคะแต่ไม่ใช่สายเต้น
ชอบใส่ร็อกแน่เลยนี่แอบเดา
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ไกลไกลเพราะว่าชอบชอบร็อกร็อกเท่
อืม
ก็ถึงถึงเป็นพี่กบเนี่ยค่ะ
เอ้ย ขนาดว่าเป็นคนระมัดระวังตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ ได้ข่าวว่ามีเจ้าของโรงแรมพัทยามาจีบเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าคือตอนนั้นมันมีมันมันงานเยอะมากมีงานเดินแบบด้วยค่ะแล้วมันก็จะเป็นอีเวนท์ที่ไปจัด Talk of the Town มันจะมีแบบคลับตามโรงแรมตามต่างต่างจังหวัดอะไร
ค่ะค่ะ
ก็เขาก็จะหาอีเวนต์นักร้องสลับเดินแบบเราก็จัดคนไปทำให้มันมี
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอีเวนต์ก็แบบเหมือน
ทำโชว์นั่นแหละ
เจนนั้นแบบพี่คุกกี้พี่
อืม
สายที่เอาแดนเซอร์ไปทำโชว์
ค่ะ
กับกับนางนางแบบ ก็จะแบบเหมือนเราก็เราเห็นแล้วค่ะว่ามี งาน
อ่า
<laughs> น่าจะน่าจะใช่ <laughs> น่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ตามไปดูตามอีเวนต์ก็พยายามจะนัดทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไม่อยากเป็นเจ้าของโรงแรมบ้างเหรอ
ตอนนั้น
เรื่องคำถามพี่ฉอดเซ็กซี่จังเลยนะ
เออก็คิดอยู่กันว่าทำไมตอนนั้นไม่คิดเรื่องนี้ใช่ไหมคะถ้าคือตอนนี้ถามว่าอยากเจ้าของแรมก็คงอยากจะได้ทำงานง่ายขึ้น <laughs> ตอนนั้นไม่แน่ใจไม่แน่ใจค่ะว่า
อ่า
หรือก็อาจจะไม่ใช่สเปค
อืม
ไม่เปิดโอกาสเลยเหรอไปกินข้าวไหมได้ทำความรู้จักไหมอ๋อไปอ่ะ
ไปค่ะไป ไปค่ะไปแต่ว่าก็มีพี่กิ๊ก พี่กิ๊กมีพี่ผีไฮแจ็คตอนนั้นเต้นด้วยกันมีพี่เป็ด เวเนซ่าอย่างเงี้ยค่ะไปทัวร์
อืม
product หนึ่งเนสกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปก็พี่คะพี่เขาไปทานข้าวขอพี่ไปทานเป็นเพื่อน
อืม อืม
ไปทานข้าวอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นก็มากสุดแล้ว
อืม
ค่ะ
มากสุด ที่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 ทำ
ตั้งแต่พูดมาเนี่ยไม่รู้ว่าจนถึงตอนนี้ยังระวังตัวหรือเปล่านะพี่อู๋แต่จริงๆแปลว่านี่คือไม่เคยมีความรักเลยนะ
อืม
ที่พูดมาเนี่ยยังไม่รักใครเลยนะ
รักค่ะพี่อู๋รักทีมงานรักน้องๆมาก
อ่ะไม่แหม
ไม่จริงๆพี่พี่
เบี่ยงเก่งจริง
ไม่พี่จริงๆพี่อกหักกับ กับน้องๆมากๆนะคะหมายถึงว่า อ่ะเสียงเปลี่ยนเลยนะพี่จอด
เออแล้วทุกคนตั้งรับฟังเลยอกหักอะไรคะ
ใช่ คือหมายถึงว่าเวลาเราสร้างคนนะคะ อูพี่อูยังเคยคิดตอนที่ที่ครีเอทีฟถามพี่อูบอกว่าตอบยากจังเลยอ่ะเพราะว่า คือตอนนั้นงานมันงานมันเซ็กซี่มากสำหรับพี่อู๋งานมันมัน challenge มากแล้วเราก็ต้องสร้างทีมเวลาเราแบบทุ่มเทหรือให้ใจใครก็ตามอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เพศตรงข้ามอ่ะ น้องๆหรือคนที่อาชีพเดียวกันที่เรารักมากๆแล้วอยากให้เป็นตัวแทนเงี้ย บางทีแบบเขา เขาไม่ดีกับเราเงี้ยเราก็อกหักนะคะ
อืม
อกหักแรงกว่าอกหักผู้ชายด้วยเพราะผู้ชายเราคิดว่าเราเอาอยู่
อืม นี
ใช่ไหมคะแต่ว่า
่ <laughs> ค่ะ
อย่างอย่างคนใกล้ตัวที่เราไม่ได้คิดว่าจะเป็นเบอร์นี้เราเอาไม่อยู่เวลามันมันพลัดพรากหรือมันทำร้ายมัน
อืม
ค่อนข้างแบบเสียศูนย์เลยอะเสียศูนย์คือแบบเอ๊ะหรือว่าเรา เราจะไม่ทำงานแบบนี้วะเพราะก็ต้องไปเจอน้องๆที่เขาออกไปทำงานเป็นคู่แข่งมันมันมีเป๋นะคะเรื่องความรักแต่ว่าไม่ไม่ใช่กับผู้ชาย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้